เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู ห้า ตัวเต็งกุนซือคุมทัพแทนเอริกเทนฮากในกรณีที่เทนฮากโดนปลดเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับคนแรกเลยนะครับเป็น thomas tuchel สถานะตอนนี้ก็คือว่างงานสำหรับทูเคิลนะครับทีมล่าสุดที่พี่แกคุมก็คือบาเยิร์นมิวนิกซึ่งพี่แกก็โดนบาเยิร์นมิวนิกปลดมาเหมือนกันนะครับเนื่องจากตอนคุมบาเยิร์นเนี่ยฟอร์มก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเล่นเกมรับเยอะไปหน่อยแล้วก็เกมรุกฝืดสุดท้ายก็เลยโดนบาเยิร์นปลดนี่คือเต็งหนึ่งนะครับสำหรับ thomas tuchel ส่วนเต็งสองนะครับเป็น ruud van nistelrooy ตอนนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยเทนฮากซึ่งสำหรับโปรไฟล์ฟานิสเตอร์ลอยนะครับต้องบอกเลยว่าพี่ม้าเนี่ยเคยคุม พี เอส วี นะครับอยู่ประมาณหนึ่งซีซั่นนะครับแล้วซีซั่นนั้นโอ้โหต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยพา พี เอส วี นะครับคว้าแชมป์บอลถ้วยถึงสองรายการด้วยกันแล้วทรงบอลการทำบอลเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเกมรุกค่อนข้างมันแต่พี่ม้าแกเนี่ยขอลาออกเองนะครับไม่ได้โดนปลดนะครับซึ่งพาทีมคว้าแชมป์ปั๊บๆสุดท้ายขอลาออกเองซะอย่างนั้นเหตุผลเนื่องจากคุยกับบอร์ดบริหารไม่ลงตัวส่วนเต็งสามเป็น gareth southgate สถานะตอนนี้ก็คือว่างงานผลงานล่าสุดก็คือพาอังกฤษเข้าชิงฟุตบอลยูโรถึงสองสมัยนะครับแต่ก็เป็นรองแชมป์สองสมัยเลยนะครับผลงานอย่างที่เราเห็นนะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดแล้วก็ทรงบอลค่อนข้างง่วงนอนนะครับส่วนตัวผมแล้วมองว่าเซาเกตมาเนี่ยไม่น่าไหวอีกหนึ่งคนเต็งสี่นะครับเป็น kieran McKenna กุนซือของอิปสวิชทาวน์โปรไฟล์พี่แกเนี่ยพาอิปสวิชทาวน์เลื่อนขึ้นจากลีกวันมาแชมเปี้ยนชิพแล้วก็มาพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องบอกว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกตอนนี้โอ้โหก็หนักเหมือนกันนะครับอยู่โซนๆเกือบตกชั้นเลยสำหรับอิปสวิชทาวน์แล้วก็เป็นเต็งสี่สำหรับรายนี้แล้วก็เต็งห้าเป็น Graham Potter สถานะตอนนี้ก็คือว่างงานสโมสรล่าสุดที่พี่แกคุมก็คือเชลซีนะครับก็โดนเชลซีปลดนะครับเนื่องจากผลงานช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพาเชลซีจมดิ่งอยู่เหมือนกันนะครับเกมรุกฝืดเคืองเกมรับแบบโอ้โหรั่วไหลนะครับแต่ก็สมัยที่พี่แกทำไบรตันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างทำเกมรุกมันสำหรับ Graham Potter และนี่คือห้ากุนซือตัวเต็งคุมทีมแมนยูหากเทนฮากโดนปลดเพื่อนๆชอบคนไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนตัวผมนะครับชอบ ruud van nistelrooy อยากเห็นพี่มาโชว์ผลงานสักทีถ้าเป็นพี่ม้าคุมเนี่ยผมว่าความคาดหวังอาจจะต่ำนะครับว่าผลงานพี่แกก็ไม่เคยคุมทีม big name มาอ่ะเพราะฉะนั้นผมเชียร์พี่ม้าในกรณีที่เทนฮากโดนปลด